สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน เป็นงานของค่าย kotobukiya นะฮะ กับตัวของ Black Magician นั่นเองฮะ Dark Dark Magician นะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะฮะ ก็คือจะเป็นหน้ากล่องอันนี้ อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง จะมีรูปดาวตัดนะฮะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนนะฮะ กับ ด้านล่างนี่ตัวนี้จะเป็นตัวรีออกมานะฮะ ของ Dark Magician อ่ะเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวกล่องข้างในนะครับ ก็คือจะมี หุ้มเป็นพลาสติกอีกทีหนึ่งแบบนี้ นี่ นะฮะ กล่องข้างในเขาจะเป็นธีมเป็นสีม่วงนะฮะ ม่วงน้ำเงินประมาณนี้ นี่ นี่ ตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะ อันนี้เขาก็จะมีเป็น คทา มีเป็นฐาน ฐานก็จะเป็นตัว เหมือนบูชาออกมานะฮะ ชุดก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นตัวประกอบบอกวิธีประกอบส่วนต่างๆนะฮะ ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง อ๋อมีเสา เสาเป็นนั่งเสียบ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  โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันมา จึ๊บ ไม่ขาดอีก อันตัวไม้เท้านะฮะ อันนี้เขาจะติดมาฝา ข้างบนอย่างนี้ ชึบ นี่ นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวคทานะฮะ นี่ เขาจะลงสีแบบไล่เงา นะฮะ อันนี้ก็คือจะตัดเงาตัดอะไรหมดเลย สีจะออกเงาเงาไล่เงาทุกส่วนนะฮะ นี่ ฮะ อย่างตัวคทานี้ก็จะเป็นลูกเหมือนเป็นลูกแก้วอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ตัว Black Magician ก็จะห่อพลาสติกมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วเขาก็จะมีเสา เสานะฮะ ค้ำอีกทีหนึ่งอันนี้ ฐาน ฐานจะมาเป็นเหมือนตัว บูแบบของแบบอียิปต์อียิปต์เนอะ นี่ ชุบ ชุบ โอเค นะฮะอันนี้ตัวอ่ะเราให้ดูตัวก่อน ชุดเนี่ยเขาจะไม่ได้ถอดส่วนไหนได้เนอะเหมือนพวกยูกิหรือว่าอะไรจะไม่ได้มี part เสริมเปลี่ยนหรือว่าอะไรมาให้ ชุดก็คือจะเป็นเงาเงาด้านบนนะฮะไล่สี เกือบทุกส่วนอย่างเงี้ยไล่ ขอบอย่างเงี้ย เงาเข้มเล่นสีหมดจะทุกส่วนเลยนะฮะอย่างหัวข้างบน เนี่ยฮะก็ไล่เฉดเงามาให้หมดเลย ไอ้พวกขอบๆเนี้ยจะลงเป็นออกสีม่วงที่แบบเป็น เมทัลลิกนะฮะตัดเส้นมาหมดเลย อย่างกล้ามเนื้อเขาลงเป็นชัดเจนเลยว่า เงาเป็นยังไงนี่ นะฮะชุดตรงกลาง นะฮะชุดข้างหลังตัวไล่มาเป็นผ้าคลุมล่างหลังเนี่ยก็จะไล่เงาทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะ นี่เขาจะไล่สีทุกทุกส่วนเลยจริงๆนี่ อย่างช่วงขาลงมาก็จะไล่ตัดเก็บเงาเก็บสี ได้ค่อนข้างโอเคหมดเลย นี่ ฮะหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นะฮะ รายละเอียดได้ถือว่าโอเคเลย นี่ นะฮะอย่างที่ให้ดูไม้เท้าไปก่อนหน้านี้ก็จะ ประมาณนี้เลย ชุบ อันนี้เขาจะเป็นฐานรองนะฮะก็จะไล่แบบเป็นดำน้ำเงินฟ้าแล้วก็เป็นใส นะฮะขึ้นมาแบบนี้ นี่ แล้วเขาก็จะมีเป็นฐานล่างฐานล่างก็จะเป็นเป็นดาว ห้าแฉกเนาะใช่ป่ะห้าแฉกอย่างนี้ นี่ก็จะมีอักขระโบราณนะฮะโดยรอบนี่ นี่โอเคเดี๋ยวเรามา ประกอบกันดีกว่า อ่าแล้วก็ ไม้เท้าถอดตรง ใช้หมุนเอาเหรอ นี่ฮะถอดตรงปลายได้ เดี๋ยวค่อยใส่ ใส่ปลายลงด้านนี้ อันนี้เสียบลงมานะฮะ นี่ เสียบไม้เท้าไปอยู่ประมาณตรงนี้ไม่ต้องลากขึ้นไปเยอะฮะเดี๋ยวสีถลอก ส่วนตัวนี้นะฮะเขาจะมีตัวร่องรู้สึกจะเป็นขา ข้างไหนข้างข้าง ข้างไหนวะ จะมีร่องเนี่ยฮะ เอาไว้เสียบกับขาข้างหนึ่งเนอะ คือเอาก้นไปลอง โอเค ตัวฐานนะฮะมันจะยัดเข้าไปตรงก้นนะฮะตรงเนี้ยเข้าไปค่อนข้างลึกเลยนะฮะทะลุเข้าไประหว่างก้นกับตัวผ้านี้เลย ซึ่งขาข้างนี้มันก็จะมาวางเข้ากับร่องข้างหน้าตรงนี้พอดี ซึ่งใส่บ่อยๆน่าจะถลอก <laughs> อันนี้เราก็ไปใส่เข้ากับ ตัวดาวหกแฉกได้เลย นี่ ชุบฮะเรียบร้อยนี่ ก็จะเป็น Black Magician นะฮะ ในท่านี้เลยเรา สูงไปไหม สูงไปหน่อยเอาเอาที่พื้นแล้วกันเนาะ นี่ นะฮะ ก็คือจะเป็นฉากประมาณนี้ นี่ ตัวค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะ อันนี้ นี่ รายละเอียดถือว่าดีครับ ชูอ่าคราวนี้ความสูงนะฮะ จาก พื้นล่างเลยเนี่ย ไปจนถึงปลายหัวเนี่ย อยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซนนะฮะ พื้นนี่ถึงปลายจะงอยตรงนี้นะฮะ จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เซน ถือว่าค่อนข้างสูงเลยเนาะ รายละเอียดถือว่าดีเลยฮะ ตัวนี้ นี่ กับตัว Dark Magician นะฮะ ว่าเราเรียก Black Magician เนอะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวฮะ จาก kotobukiya นั่นเองนะฮะ ถือว่าสวยมาก เดี๋ยวผมไปวางคู่กับยูกิที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แหละ อันนี้ก็จะมาเป็นอีกตัวหนึ่งให้เราเล่นกันอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งอย่างโคโตล่าสุดที่เปิดก็มีสามเทพ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูแน่นอน <laughs> โอเคนะ อันนี้เราก็มาให้ดูกันในวันนี้นะครับ กับตัวนี้นั่นเอง กับ Black Magician จาก kotobukiya ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็ เอามารีวิวกันที่ช่องของโอทอยของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ